ในช่วงหยุดยาวสัปดาห์นี้คุณผู้ชมหลายคนเนี่ยก็เลยวางแผนไปภาคอีสานภาคเหนือแทนเพราะว่าลงใต้แล้วเจอฝนนะครับ
ครับ ใช่ฮะไหนๆก็ไปใต้แล้วเดี๋ยวขึ้นไปดูสถานการณ์ที่ภาคเหนือกันหน่อยครับเพราะว่าหลังจากมีบุคลากรทางการแพทย์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ออกมาเปิดเผยนะครับว่าเขาป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายทั้งที่ก็มีการดูแลสุขภาพที่ดีมากๆบุหรี่ก็ไม่สูบด้วยก็เลยมีการตั้งข้อสังเกตนะครับว่าอาการป่วยมันจะไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของสถานการณ์ฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นเป็นประจำหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ครับทางด้านภาคประชาสังคมที่จังหวัดเชียงใหม่เองออกมาเรียกร้องครับให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งตรวจหาสาเหตุที่แน่ชัดแล้วก็หามาตรการรับมือกับปัญหาฝุ่นควันอย่างจริงจังด้วยครับ อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งอยู่ในที่ราบแอ่งกระทะถูกระบุว่าพบชาวบ้านป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดสูงเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยครับ นี่เป็นข้อมูลจากงานวิจัยมะเร็งปอดโรคร้ายจากหมอกควันและ PM 2.5 โดยรองศาสตราจารย์แพทย์หญิงบุษยมาศชีวสกุลยงหัวหน้าหน่วยมะเร็งวิทยาคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งเผยแพร่เมื่อปี 2564 ครับ และหลังจากที่นายแพทย์กฤตไทธนสมบัติกุลอาจารย์คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่อายุ 28 ปีออกมาเปิดเผยผ่าน Facebook เมื่อสัปดาห์ก่อนว่าตัวเขากำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งปอดระยะสุดท้ายทั้งที่ก็ไม่สูบบุหรี่และดูแลสุขภาพร่างกายเป็นอย่างดีก็ยิ่งทำให้ชาวบ้านเริ่มกังวลเนื่องจากจังหวัดเชียงใหม่ประสบปัญหาฝุ่น PM 2.5 เกินมาตรฐานมานานหลายปีก็เลยอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาตรวจสอบหาสาเหตุที่ชัดเจนครับ
ถ้าอยากจะอยู่แน่นอนนะ
ครับ
เรามาสำรวจดูสักเดือน
อืมอืม
ว่ามันจะมีจริง
อืม
ให้หน่วยงานนะครับเพราะว่าหน่วยงานก็จะเป็นตั้งแบบนี้
ครับ
มันมาทำแล้วไปทำ
ครับ
ไป
อืม
มันจะมาเข้าถึง
เออ
เนี่ย
ก็คือไม่มี
ไม่มีครับ ก็ถ้ามี ก็ตายก็โอ้อยู่ พวกผมจะตายก่อนนะนั่งเนี่ย
มีญี่ปุ่นเขามาเก็บกรองอากาศ
ครับ
เก็บกรองอากาศแล้วเขาว่าในจุดเนี้ย
อ่า
มันจะมี มะเร็ง
ครับ
มีเชื้อก่อมะเร็งเพราะว่าที่เป็นอู่รถ
อ่า
ส่วนมากเป็นอู่รถ
อ๋อ
แล้วก็อยาก ให้หน่วยงานภาครัฐ อยากให้หน่วยงานภาครัฐมาดูแลเก็บข้อมูล จะจริงเท็จแค่ไหนก็ดูกันอีกครั้ง
มาพิสูจน์แล้วนะครับ
มาพิสูจน์ให้ชัดเจน
ส่วนคนนี้ครับคือคุณชัชวาลทองดีเลอร์ประธานคณะกรรมการอำนวยการสภาลมหายใจเชียงใหม่บอกว่ายังไม่ชัดเจนนะครับว่าการป่วยของแพทย์คนดังกล่าวจะไปเชื่อมโยงกับฝุ่น PM 2.5 หรือไม่จึงจำเป็นต้องมีการตรวจสอบสาเหตุให้เกิดความชัดเจนให้สังคมได้รับรู้ครับ และก็อยากฝากไปถึงรัฐบาลให้มีมาตรการแก้ปัญหาฝุ่นควันอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนตระหนักถึงผลกระทบต่อสุขภาพ รวมถึงการเยียวยาประชาชนที่ได้รับผลกระทบด้วยนะครับ อย่างเช่นเรื่องของการหาพื้นที่ปลอดภัย ส่วนการแก้ปัญหาไฟป่าและฝุ่นควันของจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ครับนายนิรัตน์พงศ์สิทธิถาวรผู้ราชการจังหวัดเชียงใหม่บอกว่านำวิธีการแก้ปัญหาที่ได้ผลในปีที่แล้วมาสานต่อ และจะนำส่วนที่ดำเนินการแล้วแต่ไม่ได้ผลมาปรับปรุงแก้ไข โดยเฉพาะเรื่องของการจัดการเชื้อเพลิง และปีนี้ครับจะดำเนินการป้องกันและแก้ปัญหาให้รวดเร็วยิ่งขึ้นครับ
มีข้อมูลการวิจัยจากคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ที่เผยแพร่เมื่อปีที่แล้วยังบอกด้วยนะคะว่าในทะเบียนมะเร็งของจังหวัดเชียงใหม่มีผู้ป่วยโรคมะเร็งปอดเพศชาย 14,299 คนค่ะเป็นเพศหญิง 5,664 คนซึ่งเมื่อพิจารณาอัตราการป่วยมะเร็งปอดในภาพรวมของประเทศไทยพบว่าผู้ชายป่วยมะเร็งปอดร้อยละ 9.3 ค่ะขณะที่เพศหญิงป่วยร้อยละ 20.6 แต่ถ้าไปแยกเป็นรายจังหวัดเฉพาะเชียงใหม่จังหวัดเดียวเนี่ยพบผู้ป่วยชายร้อยละ 22.3 เพศหญิงร้อยละ 29.6 ค่ะส่วนลำปางผู้ชายร้อยละ 27.6 ผู้หญิงร้อยละ 53 งานวิจัยยังระบุด้วยค่ะว่าภาคเหนือพบอัตราการป่วยมะเร็งปอดมากที่สุดเมื่อเทียบกับภาคอื่นๆ โดยมีข้อมูลระบุนะคะว่าฝุ่น PM 2.5 เป็นสารก่อมะเร็งที่มีโมเลกุลขนาดเล็กมากมองด้วยตาเปล่าเนี่ยไม่เห็นนะคะสามารถจะเข้าไปในหลอดลมของเราไปจนถึงปอดทำให้เกิดการอักเสบได้ทำให้เกิดการกลายพันธุ์ในระดับ DNA และ RNA ซึ่งถ้าหากร่างกายของเรารับไปในปริมาณมากๆต่อเนื่องเป็นเวลานานก็จะทำให้เกิดมะเร็งได้ค่ะ
ครับที่เป็น keyword สำคัญก็คือร่างกายของเราได้รับฝุ่น PM 2.5 เป็นเวลานาน
อืม
นานในที่นี้หมายความว่าอาจจะตั้งแต่เกิดเป็นต้นมาก็ได้นะครับ อย่างถ้าย้อนกลับไปหลายสิบปีก่อน ประเด็นเรื่องของฝุ่น PM 10 หรือว่า PM 2.5 แทบจะไม่เคยถูกพูดถึงนะครับ
อืม
คนในพื้นที่ภาคเหนือเองก็จะรับรู้กันดีว่าถ้าพ้นในช่วงเดือนมกราคม หรือว่าเดือนมีนาคมไปแล้วเนี่ยก็จะมีการเผาพื้นที่การเกษตร เพื่อเตรียมเพาะปลูกตั้งแต่เดือนพฤษภาคมเป็นต้นไป คือเผารอฝนตามความเชื่อนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็มีความเชื่อเรื่องว่าถ้าเผาแล้วอาจจะทำให้เห็ดเนี่ยมันขึ้น เห็ดมันงอกลักษณะแบบนั้นก็อยู่กันแบบนั้นกันมาตั้งแต่อดีตนะครับ
อืม ครับ
แต่ในขณะเดียวกันพอในช่วงหลายปีที่ผ่านมา เริ่มมีคนเนี่ยตระหนักถึง PM 2.5 กันมากขึ้น
ค่ะ
เห็นสถานการณ์กันมากขึ้น อย่างจังหวัดเชียงใหม่เองเป็นจังหวัดที่เจอสถานการณ์แทบทุกปีเพราะว่าพื้นที่ก็เป็นแอ่งกระทะ
ครับ
พอถึงเวลาช่วงนี้ของปีก็จะเจอปัญหา
อืม
PM 2.5 จนมันส่งผลกระทบต่อสุขภาพที่เริ่มเห็นได้ชัดมากยิ่งขึ้น ไม่ต้องรอถึงระยะยาวบางคนเริ่มมีอาการทางระบบ
อืม
ทางเดินหายใจกันแล้วนะครับต้องไปโรงพยาบาลทำให้สังคมเนี่ยก็หันมาตระหนักในเรื่องนี้มากขึ้นมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับสังคมมานานมากจริงๆ
ครับ ใช่คือเรื่องนี้ต้องเอาให้ชัดคุณผู้ชมคือถ้ามันเกี่ยวข้องจริงๆจะได้หาแนวทางในการป้องกันแก้ไขเพราะอย่างที่อินเดียเองก็มีการเปิดเผยผลงานวิจัยออกมานะครับว่าคนอินเดียกว่า2ล้านคนเนี่ยเสียชีวิตจากเรื่องของมลพิษและในจำนวน2ล้านกว่าคนเนี่ย
ครับ
1.6 ล้านคนเสียชีวิตจากมลพิษทางอากาศและอีก
โอ้ ครับ
อืม
500,000 คนเสียชีวิตจากมลพิษทางน้ำคือถ้าสามารถวิจัยมีผลออกมาชัดเจนแบบนี้ก็จะได้รู้ถึงต้นตอของปัญหาก็จะได้ไปป้องกันไม่ให้มันเกิดขึ้นนั่นเองนะครับ
ใช่
อืม
ครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นสุขภาพในระยะยาวของคนไทยด้วยนะครับ